กบยาง Devil 3.5 จากค่ายกบยาง USA กบยางรุ่นเก่า-แต่ยังเก๋าอยู่ ตัวสเปคของมันนะครับ มาพร้อมขนาด 3.5 cm ใช้เบ็ดเบอร์ 1 และน้ำหนัก 6.5 กรัม รุ่นนี้นี่หากินปลาช่อนกันมาเยอะแล้วนะครับ ผลงานการันตีโดยนะโอ๊ต USA นะครับ เจ้าของค่ายนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Devil 3.5 นี่เป็นตัวรักตัวโปรดของ FC หลายๆ คนเลยแหละที่น้าหนวดรู้จักนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้เจ้า Devil 3.5 นี่ก็ยังโลดแล่นอยู่ในตลาดนะครับ และยังเป็นกบยางรุ่นเก่าที่มีความเก๋าในตัวนะครับ ยอดขายก็ยังการันตีได้นะครับ ด้วย FC ของทางค่าย USA และน้าโอ๊ต USA ที่มีผลงานการันตีให้ทุกคนได้ชมกันตลอดสำหรับเจ้า Devil 3.5 นี่น้าหนวดได้ทำรีวิวฉบับเต็มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และใครที่สนใจนะครับก็สามารถจิ้มซื้อได้ในตะกร้าที่น้าหนวดปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ไปลุยกันได้เลยครับ ใครอยากเก๋านะครับ แบบเจ้า Devil 3.5 ก็จัดไปได้ครับ วัยรุ่นในตะกร้า